สวัสดีครับนาวันนี้ผมจะมา test กบกระโดด jimmy ในขนาด 4 เซนนะครับ กับสีลายระเบิดหลังน้ำเงินนะครับ ติดตามชม action กันเลยครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับกับกบกระโดด jimmy ในขนาด 4 เซนนะครับ ชมกันอีกครั้งหนึ่ง สำหรับกบกระโดด jimmy ขนาด 4 เซนกับลายระเบิดนะครับ ลายระเบิดหลังน้ำเงินนะครับ ขอบคุณมากครับนะครับที่ติดตามชมครับ